สวัสดีครับผม ผมพิซซ่าลุมช่วยครับนี่มาซอยจุครับ แล้วก็มาลาบมาก้อยครับนี่ครับนี่เนื้อของเรานี่ คือ เนื้อเสือครับเนื้อเสือ เสือ เนื้อขาครับเนื้อนี่เลยเนื้อขา นี่ ตอนงามๆหน่อยๆ ตับสดๆครับ ใหญ่ๆเล็กน้อยนะครับนี่ครับ เพียอ่อนๆครับ เลือด ดี มาลุยกันครับ ลุย น้ำจิ้มของเราเฮ็ดแล้วนะครับดีสดใส่เรียบร้อยหมดแล้วป่านนี้เรามาซอยตับครับจุตับ เฮ้ยเบิ่งลองชิมตอนใหญ่ๆเบิ่งนะมันแซ่บบ่ตับ นี่ เฮ้ยใหญ่หลายมันกินหน่อยเดี๋ยวกินหน่อยมาชิมเบิ่งก่อนเลยครับ อันแรก แก้วของทุกคนแล้ว ยังมันได้ชิมอยู่ว่าเป็นรสชาติไหน เอาเลย นี่บ่ได้30 กีบครับ บ่ได้ผาขี้ริ้ว หมดครับ เดินปากหน่อย หันนี่บ่ได้จวดจานเลยบัดนี้จวดจานนี่ ลงสีเลยครับ นี่เลย โอ้ย ขักบ่ขัก แซ่บหวานที่สุด ผัก มาครับเนื้อเสือครับ เนื้อเสือแซ่บๆครับ มา นี่ เฮ้ย ซิมมังกรเลยดึกลงไปอีกเอา นี่ จกเขาปั่นใส่น้ำจังหน่อยครับ เฮ้ยบาดนี้ก็นี่เลย มา หวาน หอม ผมอำลำ จ้าครับ อีกคำหนึ่ง หนึ่งคำนี่กัน นะครับอีมัน แซ่บขนาด มาตรฐาน เขากินตอนใหญ่มาหลายแล้วมื้อนี้เขากินตอนที่แบบน้อยๆแบบพอดีพอดีนะครับ นี่ จักตัดเส้นมาตัดเส้นกับน้ำรด มา ครับ เบิ่งตอนนี้ ครับ ผมโยนใส่น้ำครับ มาทานครับ สุดยอด วันนี้ลองกินตอนหน่อยๆบางวันมันสิแสบคือตอนใหญ่วะนะครับ แสบเหมือนกันมาทาน นะครับตับหวาน ตับหวานตอนใหญ่ครับ ใส่แก้วเพียครับคุยซูชิซูชิ ซูชิอีสาน มาทานนี่ครับหวาน เอาเสือกับตับพันใส่กันครับ เสือกับตับพันใส่กันเลยนี่พันใส่ด้วย หอมแปรโอ้หอมปี นะครับ หอมปีใส่เข้าไป แล้วก็ห่อเขาเข้าไปครับ นี่ครับ มาเด้อมาเด้อ โอ้โหโอ้โหนี่เข้าปากได้บ่เลย อ๋อคือไงแท้ เอาแล้ว
ซูชิ
เยี่ยมปาก หวาน สุดยอดมาตรฐาน
กินข้าวเที่ยงนำกัน
เที่ยงเช้า
มื้อนี้เที่ยงเช้า
<laughs> เที่ยงกับเช้าใส่กัน
เที่ยงกำลัง
เอาใส่ยังเนี่ย
เอาเช้ากำลังสิเที่ยง
จุเสียกันเลยวะ
จุเสียกับตับครับ ใส่นำกันไปเลย
มีความหวานใส่กัน
งานเขาเอิ้น two in one
ตูอินวันไป
กินสอง ใส่คำเดียว
เอ้ย เป็นไงรสชาติเป็นไงครับมื้อนี้
หวาน เกือบติดคอครับผมคำใหญ่
เอาใหญ่หลาย มาทานวะ
ๆมาใส่อีกมาตรฐานครับผม
เอาใส่อีก สู่เขา
เอาเสียดีกว่า
ใส่ดีกว่า
ครับเนื้อเสีย มันสิ ต้องถือถ้วยจุนะ
อ่าน ที่เคยจุ แซ่บแท้
มันหยับๆข้าวหวาน
มักมันนั่นบ่ มักมันครับ
ครับ
ผัก หอม ลาวเข้าไป นี่ เอ้ย
มาตรฐาน
กินกับยังวะเนี่ย
เนื้อสดๆเลยครับมือ
เนื้อสดเก่า เอ้ย
ตับ ลองตับด้วยครับบัด
ลองตับเอา
ครับไม่คือกัน ไปตับหลายได้มื้อนี้ครับ
ตับหลายมื้อนี้ เป็นไงครับ
หวาน อันเขาซ่อง
<laughs> มันกระดซองครับผม
ใส่คักๆกันนะ
เอา ให้เต็มสูตรเลย เอาให้สมอยาก
อืม
เป็นยังไง
หวานมัน
หวานมัน วันนี้กินสามแยกไฟแดงอำเภอโพนทองครับร้านแม่กับร้านประจำเพื่อนนะครับแต่ว่า มันต้องกินแต่เช้านะครับจักวันนั้นอยากสดๆอีหลีต้อง ตี 4ตี 5ครับ อันนี้เขากินสวยอีกหน่อย11 โมง ไป นี่ แซ่บเพื่อ
จากคือเราครับ จำเจียวนะเขาจำเจียว
จะ จำเจียวคำเจียวจำคำเจียวจำเขาจำเจียว
คำจำเจียว
คำจำเจียวเขาจำเจียว
มันแซ่บมันก็ต้อง กินครับ
ไป คักขนาด
หวานบางเขาร่องเลยครับ
ความหวานยกให้เขา ครับมันอดบ่ได้หิว
ไปครับ
น่ะเสือ
นะ
แท้ๆเลย
แล้วแท้ๆใส่กับเสือติดเนี่ย
เสือติดเนี่ยเอา
เจ้าขักนะโอ้จุ่มไปเลยโอ้ เอาขึ้นมาได้เลยสดเลยบัดนี้
สอนสด ไป เสียงสดมา เสียบของเขาเนาะ เอา นำเข้าไป กินลาบเร็วอิ่มกวนคือเร็ว ไหนก็ ซอยลาบครับซอยลาบ ซอยลาบครับ เสือห้องไห้ว่ากันบ่ หวาน เสือแท้แซ่บ นี่ยังไง ตับบ่ตับครับ สดเลย ตามถาลาบครับ ครับ มาถานหวานเกลื่อย แซ่บ นี่ใบมะกรูดครับ ใส่ลาบครับ หอมครับหอมหอมใส่ลาบโอ้ยซอยหอมสุดยอดเลยดิ ตอนบักง่ายเลยนะครับ หอมใส่เข้าไป พริกครับ นี่ หนึ่ง สองนี่
ก็วัวขัวเองครับ
ตัวเองครับ ผงนัวจังหน่อยครับอ้าวบ่ใส่หลายมื้อนี้ อันเกลือกับน้ำปลาเขาบ่ใส่นะครับเพราะว่าเลือดเพิ่นผสมแล้วนะครับสิมาคนครับ
เอาละ
ชิมก่อนจักหน่อย ชิมก่อนนะครับมันแซ่บป่ะ
เข้ากันปานน้ำมันกับน้ำ
ชิมกันเบิ่งเสือ ชิมกันเบิ่ง มันเป็นจังไดเข้ากันน้ำมันกับน้ำ
<laughs>
อ้าว
น้ำ
แซ่บหวานครับ
น้ำอยู่ล่างน้ำมันอยู่เทิงเนี่ย
หวานครับผมย้อนให้น้ำ ย้อนดีครับก้อยเสือนี่แซ่บเฮ้ยหนุ่มหวาน นะครับ รสชาติดีครับ มาตรฐานดีรสเนี่ย หลายตอนกันนะ มาครับ อย่างไม่ชั่วโมงหนึ่ง มาตรฐานครับแซ่บหวาน ออกหวานขมนิด เกลือไม่ต้องใส่ครับเพราะว่าเป็นสมเลือดแล้วนะครับ มันก็แล้วแต่บางร้านบางร้านเขาจะผสมนะครับ กินดูยังโหนะครับ สุดยอด ซอสหน่อยอันนี้
เป็นไงครับ
ซอสหน่อยแต่ว่าใส่หลาย
ได้หลาย เป็นส่วนอันเนี้ย
ไป ยังไง
หวาน
นัวป่ะ
นัว
พอดีขมป่ะ
ดี ผมดี
ขมดี
ดีสุด
ดีสดๆมา
ๆเอาจักหน่อยกันนะ
อีกหน่อยกันนะเอา ไป อึ๊บ
แซ่บ มาทานอะไร
ครับ นี่ผู้ใดก็เลี้ยงมันนี่ มันนี่ป้าเลี้ยง
นี่ปลาเลี้ยง
ขอบคุณป้าทางยโสครับเพิ่นมาเลี้ยงเพิ่นกลับแล้ว
ครับ ปลาทางยโส เพิ่นมาเลี้ยง มาเยี่ยมบ้านนะครับ
เยี่ยมยามบ้านถามข่าวโดนๆมาเที่ยนึง เอา เฮาก็เป็นผู้กิน มา มันเดี๋ยวพ่อครับนี่พอใจคือใจครับคนนี้ขึ้นมา
ผมมักมันสิ มันเลย
กินมันสิแซ่บ เอาสู้เขาต่อไป วันยอมแพ้ครับ ไปลุย นี่โอ้สดเหงื่อแตกออกเลย หลังจากที่เป็นตากล้องมาตลอดครับมื้อนี้เป็นผู้กินครับ
ผันตัวมาเป็นผู้กิน
หันตัวไปผู้กินครับ ค่าขนาดแซ่บ มาต่อบ่ สู่ต่อเฮ้ยเอาลุยไป กินแซ่บกว่า ผู้เจ้าของช่อง เอา
กินฟรีมันแซ่บธรรมดา
กินฟรีธรรมดา <laughs> กินเสียงกันยังว่าแซ่บ เอาไปลุย ถึงใจคัก ใจไหล
แกให้ดี รับเลย สุดยอดครับพี่น้อง มาตรฐานให้ดี
เฮ้ย ครับผมวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเด้อยังได้กะสิแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับก็ พอดีวันนี้ก็ซอยจุกัน2คนนะครับม่วนนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านกันแล้วกันครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมคลิปหน้าบอกกันใหม่เด้อ มาตรฐาน